ในวันนี้ค่ะก็ต้องบอกว่าเราจะมีการพูดคุยนะคะเกี่ยวกับทางด้านของทนายความคืออย่างที่พี่อาร์ตได้พูดพี่พีทได้พูดไปนะคะว่าในส่วนของก็มีคนสงสัยนั่นแหละว่า
ครับ ครับ อืม
สามารถยุบสภาได้หรือเปล่าอย่างเมื่อวานที่เราได้ยินข่าวกันแต่ว่ามันก็มีในเรื่องของเทคนิคต่างๆที่ตามกฎหมายเนี่ยมันทำได้จริงหรือเปล่า
ใช่ ครับ อืม ใช่นะครับ มันก็ต้องดูกันว่า เอ๊ะ ตกลงเรื่องนี้ทำได้ไม่ได้เพราะอะไรอย่างไร แล้วถ้าสมมติว่าไปทางซ้ายเส้นทางจะไปยังไงต่อ ไทม์ไลน์ไปยังไงต่อ เลือกไปทางขวา ไทม์ไลน์เส้นทางจะไปยังไงต่อ เราว่ากันในลักษณะเรื่องของตัวบทกฎหมาย ไม่พูดถึงเรื่องของกระแสอิทธิพลทางการเมืองนะครับ ได้รับเกียรติพูดคุยกับคุณวีรศักดิ์โชติวานิชนะครับ อุปนายกฝ่ายเทคโนโลยีและสารสนเทศ รองเลขาธิการสภาทนายความ และเป็นวิทยากรให้ความรู้ด้านกฎหมายทั้งกับทนายความแล้วก็ประชาชนทั่วประเทศด้วย คุณวีรศักดิ์อยู่ในสายกับเราแล้ว สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับคุณ
สวัสดีครับท่านผู้ฟังผู้ชมทุกท่านครับ สวัสดีครับ คุณนัทคุณ
ครับคุณวีรศักดิ์ครับ รบกวนขอความรู้ทางทางกฎหมายนิดนึง
ครับ
คือตอนนี้เราเราเดินมาในเส้นทางที่คิดว่าวันพรุ่งนี้น่าจะมีการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีแล้วตามขั้นตอนตามกฎหมายต่อไปเนี่ยในขั้นตอนการโหวตเราจะได้เห็นอะไรบ้าง มันจะเป็นไปในแบบไหนยังไงบ้างครับ
ครับเอาในประเด็นแรกก่อนนะครับ ประเด็นแรกเนี่ย
ครับ
หลังจากที่ศาลรัฐธรรมนูญได้มีคำพิพากษานะครับ ให้นายกรัฐมนตรี พ้นจากหน้าที่ด้วยเหตุผิดจริยธรรมอย่างร้ายแรงนะครับ
ครับ
มันก็เลยเกิดปัญหาขึ้นมาว่า เราไม่มีตัวนายกแล้วนะครับแต่ว่าครม.เนี่ยยังจะต้องทำหน้าที่ต่อไปทั้งๆที่ว่าตามคำพิพากษาของศาลนั้นเนี่ยครม.ทั้งคณะก็ต้องพ้นหน้าที่ไปด้วยนะครับ
ครับ ครับ
แต่เนื่องจากว่าประเทศเนี่ยมันมีกลไกอยู่นะครับทางกฎหมายก็คือต้องรักษาการนะครับไปจนกว่าจะมีรัฐบาลใหม่เข้ามาทีนี้ประเด็นมันก็อยู่ที่ว่า
ครับ
คำถามก็คือ ท่านรองภูมิธรรมเนี่ยซึ่งท่านทำหน้าที่แทนท่านนายกอยู่ณปัจจุบันนี้จะมีอำนาจในการเสนอขอยุบ
ครับ
สภา
สภา
ได้หรือไม่นะครับ
ครับ
ประเด็นมันอยู่ตรงนี้ครับว่าตามกฎหมายนั้นเนี่ยรัฐธรรมนูญเนี่ยไม่ได้เขียนว่าห้ามหรือให้อำนาจนะครับเพียงแต่ว่าการยุบสภานั้นเนี่ยเป็นพระอำนาจของพระมหากษัตริย์นะครับที่จะทรงโปรดเกล้า
ครับ
เป็นพระราชกิจการแต่ว่ากระบวนการนั้นเนี่ยมันจะต้องมีผู้รับสนองพระบรมราชโองการนะครับก็คือผู้เสนอ
ครับ
ซึ่ง
อืม
ในนี้นะครับแน่นอนนะครับคนที่จะมีอำนาจก็คือ รักษาการนายกปัญหาว่าในเมื่อกฎหมายรัฐธรรมนูญไม่ได้เขียนไว้นะครับ
ครับ
มันจะ ใช้อำนาจนี้ได้หรือไม่
ครับ
ซึ่งกฤษฎีกาเองเนี่ยโดยท่านเลขากฤษฎีกาเองเนี่ยท่านก็ยืนยันในที่ประชุมแล้วว่า ตัวรักษาการเนี่ยไม่มีอำนาจแม้ว่าจะมีผู้รู้ทางด้านกฎหมายอาจารย์ใหญ่ทางด้านกฎหมายเนี่ยบางท่านก็ชี้ว่าสามารถทำได้นะครับ
อืม ครับ ครับ
แต่เนื่องจากว่าตามข่าวที่ออกมานั้นเนี่ยนะครับ
ครับ
ทางฝ่าย บริหารเองเนี่ยนะครับได้เสนอร่างพระราชกฤษฎีกานะครับ
ครับ
ขึ้นไปนะครับเพื่อมีพระบรมราชวินิจฉัยว่าจะโปรดเกล้าลงมาหรือไม่ตั้งแต่วันที่สองกันยา
ครับ
ตามข่าวเลยนะครับสองกันยาซึ่ง
ครับ ครับ
เมื่อวานนี้วันที่สามกันยาก็ไม่มี
ใช่ครับ
โปรดเกล้าลงมานะครับไม่มีโปรดเกล้าลงมาในขณะเดียวกันนั้นเนี่ยเมื่อไม่มีโปรดเกล้าลงมาในกระบวนการของฝ่ายนิติบัญญัติตามรัฐธรรมนูญนั้นเนี่ยก็กำหนดให้จะต้องมีการสรรหาหรือว่าเลือกนะฮะในที่ประชุมของ
อืม ครับ ครับ
สภาผู้แทนราษฎรซึ่งปัจจุบันเนี้ยรัฐธรรมนูญปีหกสิบเนี่ยบทเฉพาะการที่ให้สวมามีส่วนร่วมเนี่ยไม่มีแล้วนะครับเพราะ
จบไปแล้วห้าปี
อืม
งั้นการเลือกนายกนั้นเนี่ยก็เป็นสิทธิ์ของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเพียงสภาเดียว
สสเท่านั้น
อืม
ซึ่ง
ค่ะ
ครับ
เป็นหน้าที่ของฝ่ายนิติบัญญัตินะครับในเมื่อกระบวนการของฝ่ายบริหารในเรื่องของการยุบสภานั้นเนี่ยนะครับไม่มีพระบรมราชโองการหรือโปรดเกล้าลงมาทางฝ่ายนิติบัญญัติก็จะต้องจัดการเดินหน้าต่อสังเกตได้ว่าเมื่อวานนี้ก็มีข่าวออกมาเป็นระลอกระลอกนะครับแม้แต่ล่าสุดตอนเย็นตอนเย็นเนี่ยก็มีข่าวว่า
ครับ ใช่ครับ
ฝ่ายนิติบัญญัติโดยท่านประธานวันนอเองนั้นเนี่ยก็ได้เรียกเลขาของสภา
ครับ ครับ
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยเข้าไปหารือในห้องทำงานนะครับที่รัฐสภา
ครับ อ๋อ ครับ ใช่ครับ
นะครับก็นักข่าวก็เก็งกันว่าน่าจะไปหารือเกี่ยวกับเรื่องของการกำหนด วาระการประชุมเพราะเนื่องจากว่าการที่จะให้มีการเลือกตั้ง หรือให้มีการสรรหาตัวนายกได้นั้นเนี่ยนะครับตัวประธานสภาผู้แทนราษฎรจะต้องกำหนดวาระการประชุมให้สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรทราบนะไม่น้อยกว่าหนึ่งวัน
ครับ
อืม
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าเมื่อวานนี้ยังไม่มีหนังสือ
ครับ
เรียกประชุมหรือบรรจุวาระแล้วมาออกในวันที่สี่
ครับ ครับ
นะครับ
อืม
ก็จะต้องดำเนินการในการเรียกประชุมเพื่อกำหนดวาระให้มีการลงคะแนนเลือกนายกเนี่ยก็ต้องเป็นวันที่หกก็ต้องเป็นวันเสาร์ซึ่งจะต้องเป็นวาระพิเศษไม่งั้นก็ต้องทอดไปเป็นวันจันทร์นะครับแต่ก็ปรากฏว่าเมื่อคืนนี้นะฮะ
ครับ อืมครับ
ตอนค่ำๆหน่อยนะครับก็มีการหนังสือออกมานะครับว่ากำหนดวาระในการสรรหาซึ่งเมื่อออกมาหนังสือนั้นเนี่ยลงวันที่สามนะครับลงวันที่สามกระบวนการในการเลือกนายกก็จะเกิดขึ้นในวันศุกร์ที่ห้า
ประมาณสักสามทุ่มครับอาจารย์ ครับ
เดือนนี้นะครับศุกร์ที่ห้าเดือนนี้ทีนี้ถามว่า
พรุ่งนี้ครับ
ในเรื่องของการยุบสภานั้นเนี่ยในความเห็นของผมนั้นเนี่ยนะเนื่องจากว่าปัญหาของรักษาการนายกนั้นเนี่ยยังเป็นปัญหาในข้อกฎหมายนะครับว่ามีอำนาจหรือไม่มีอำนาจนะครับซึ่งในกรณีที่ระบุไว้ชัดในรัฐธรรมนูญ
ครับ ครับ อืม
ว่าห้ามไม่ให้มีการยุบสภานั้นเนี่ยเขียนไว้ในเรื่องเดียวก็คือถ้ามีการยื่นญัตติอภิปรายไม่ไว้วางใจ
ครับ
อันนี้รัฐธรรมนูญฉบับหกสิบเนี่ยห้าม
ครับ ครับ
นายกเนี่ย ยุบสภาหรือเสนอพระราชกฤษฎีกายุบสภานะครับเพราะไม่ต้องการให้หนีการอภิปราย
ชิงยุบสภาไม่ได้ ครับ ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยในประเด็นดังกล่าวว่ามีอำนาจหรือไม่มีอำนาจนั้นเนี่ยนะครับผมคิดว่า ในความเห็นของผมนั้นเนี่ย ค่อนข้างจะเห็นคล้อยตามกับทาง และทางเลขากฤษฎีกานะครับ
อืม
ว่าตัวรักษาการนั้นเนี่ยไม่มีอำนาจนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยจนถึงณเวลานี้ที่พูดคุยกันเนี่ยนะครับในเรื่องของพระราชกฤษฎีกายุบสภาก็ยังไม่มีอะไรคืบหน้าน่าจะเป็นไปตามข่าวที่ปรากฏตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วว่า
อืม ครับ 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 อืม
ทาง คณะองคมนตรีนะครับตรวจสอบแล้วเนี่ยส่งเรื่องกลับมาให้ทางฝ่ายบริหารเนี่ยพิจารณา
ครับ ครับ
ใหม่ถึงเหตุผลอะไรต่างๆนะครับเกี่ยวกับอำนาจของฝ่ายบริหาร ทีนี้พอมาถึงจุดนี้ก็เข้าใจว่าคงจะต้องเดินหน้าในเรื่องของการสรรหา ตัวนายก
นายกรัฐมนตรี
รัฐมนตรีนะครับ ก็จะเป็นประเด็นว่าแล้วขบวนการในการได้มาซึ่งนายกรัฐมนตรีถือว่าเป็น คนที่สามสิบสองนะครับ
ครับ
คนที่สามสิบสองเนี่ยซึ่งเป็นไปตามรัฐธรรมนูญมาตราที่หนึ่งร้อยห้าสิบเก้านะครับซึ่งกำหนดให้ลงคะแนนโดยเปิดเผย
ครับ
นะครับทีนี้ประเด็นปัญหาก็คือว่าสส ตามรัฐธรรมนูญนั้นเนี่ยเรามีจำนวนทั้งหมดเนี่ย
ครับ
ห้าร้อยคนใช่ไหมครับแต่ณปัจจุบันเนี้ย
ครับ
เรามีสสอยู่จำนวนทั้งหมดสี่ร้อยเก้าสิบสองคน
ใช่ครับ
ครับซึ่ง ผู้ที่จะได้รับการ เลือกตั้งหรือสรรหามาเป็นนายกรัฐมนตรีได้นั้นเนี่ยจะต้องมีเสียงสนับสนุนเนี่ยนะครับสองร้อยสี่สิบเจ็ดเสียงขึ้นไป
ครับ
อืม
ทีนี้ขบวนการตรงนี้เนื่องจากว่าในขั้นตอนแรกเนี่ย ประธานสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยได้มีคำสั่ง ระบุ ระเบียบวาระการประชุมเป็นเรื่องด่วนนะครับ
ครับ
ในเรื่องของการที่จะ ให้มีการสรรหาให้บุคคลได้รับตำแหน่งเป็นนายกรัฐมนตรีแล้วนะครับซึ่งจะมีขึ้นในวันที่หกทีนี้พอในวันที่ห้าพอวันที่ห้านั้นเนี่ยถามว่าแล้วขั้นตอนตามรัฐธรรมนูญนั้นเนี่ย
ครับ ครับ
จะ ดำเนินการอย่างไร
ใช่ครับ
นะครับเมื่อองค์ประชุมครบนะครับก็จะเข้าสู่กระบวนการนะครับในการเสนอชื่อ
ครับ
ก็จะต้องมีการเสนอชื่อบุคคลตามบัญชีรายชื่อของพรรคการเมืองนะครับตามรัฐธรรมนูญมาตรา
ครับ
แปดสิบแปด ที่เป็นแคนดิเดตของนายกรัฐมนตรี
ครับ
จากพรรคการเมืองนะครับซึ่ง ในกรณีนี้ กำหนดเงื่อนไขประการที่หนึ่งก็คือว่ารายชื่อที่จะต้องเสนอนั้นเนี่ยมันต้องเป็นรายชื่อที่มีการเสนอมาตั้งแต่ตอนเลือกตั้งแล้วนะครับว่าพรรคการเมืองแต่ละพรรคนั้นเนี่ยเสนอใครที่จะเป็นแคนดิเดตในการเป็นนายกรัฐมนตรีนะครับซึ่งปัจจุบันเนี้ย
อาครับ เอาไว้ ครับ
ปัจจุบันนี้นะครับเท่าที่เราทราบกันเป็นที่แน่ชัดแล้วว่าทางฝ่ายพรรคประชาชนก็ดีนะครับกับพรรคภูมิใจไทยก็ดีนะครับจะร่วมกันในการเสนอชื่อ
ครับ
หัวหน้าพรรคภูมิใจไทย
อืม
นะครับเป็นแคนดิเดตในการที่จะเข้าเสนอเพื่อให้มีการเลือกในขณะเดียวกันพรรคเพื่อไทย
ครับ
ก็มีรายชื่อที่เขาเสนอไว้ตามบัญชีรายชื่อซึ่งเป็นคนสุดท้ายแล้วนะครับเพราะว่าเขาใช้ไปแล้วสองคน
ครับ
นะครับก็จะเหลือคนที่สามนะครับ ทีนี้ปัญหาว่าพรรคการเมืองที่เสนอชื่อนั้นเนี่ยจะต้องเป็นพรรคการเมืองที่มีสสยี่สิบห้าคนขึ้นไปนะซึ่งประเด็นนี้ไม่มีปัญหา
อืม ครับ
นะครับในขณะเดียวกันนั้นเนี่ย ก็เมื่อเสนอชื่อบุคคล นะที่เป็น นายกนั้นเนี่ยก็จะต้องมีสสรับรองอย่างน้อยห้าสิบคนจากจำนวนสสปัจจุบันนะ
ครับ ครับ
ค่ะ
ซึ่งประเด็นนี้ก็ไม่มีปัญหาอีกเช่นกันนะครับ
อืม
ทีนี้ปัญหาต่อมาก็คือว่าในเรื่องของการ แสดงวิสัยทัศน์ของผู้ที่ได้รับการเสนออันนี้กฎหมายรัฐธรรมนูญเนี่ยไม่ได้กำหนด
ครับ ครับ
ไม่ได้กำหนดเอาไว้นะครับเป็นเพียงแต่ว่าถ้าบุคคลที่ถูกเสนอชื่ออยู่ในที่ประชุม
อืม ครับ
นะครับแล้วก็กระบวนการนั้นเนี่ยมีการเสนอให้แสดงวิสัยทัศน์
ครับ
ก็อยู่ที่ว่าจะยอมรับเข้าสู่กระบวนการหรือไม่
แต
อืม
นอก่จากนี้แล้วเนี่ยนะครับ
ครับ
บุคคลที่ถูกเสนอชื่อ
ครับ
แม้ว่าไม่อยู่ในที่ประชุมก็มีสิทธิ์ที่จะได้รับการโหวตด้วยเช่นกัน
ครับ แต่
อืม
ในในขั้นตอนการแสดงวิสัยทัศน์เนี่ยครับอาจารย์เนื่องจากว่าทางคุณชัยเกษมนิติสิริเนี่ยไม่ได้แคนดิเดตของพรรคเพื่อไทยไม่ได้เป็นสสครับจะสามารถเข้ามาในสภาเพื่อแสดงวิสัยทัศน์ได้ไหมครับอาจารย์
ครับ ทีนี้ในกรณีที่ ท่านชัยเกษมนั้นเนี่ยไม่ได้เป็นสสใช่ไหมฮะเมื่อไม่ได้เป็นสสนั้นเนี่ยก็อยู่ที่ว่าทางสภาผู้แทนราษฎรนั้นเนี่ยเขาจะ
ครับ
ลงมติกันไว้ยังไงนะครับว่า
อืม
อืม
จะยอมให้มีการเข้ามาแสดงวิสัยทัศน์หรือยังไงนะครับหรือจะให้ใช้วิธีการขอในการโฟนอินอะไรต่างๆเข้ามาอันนี้มันก็อยู่ที่ที่ประชุมนะครับนะครับอยู่ที่ที่ประชุมนะครับ
อ๋อ อ๋อครับ คือที่ประชุมสามารถใช้มติร่วมกันยกยกเว้นได้ใช่ไหมครับที่ผู้ที่ไม่ใช่สสเข้ามาแสดงวิสัยทัศน์อย่างเงี้ยครับ
ทีนี้ว่า ครับ จริงๆแล้วข้อบังคับทุกทุกข้อนะครับ
ครับ
มันมีสามารถที่จะเสนอเพื่อขอยกเว้นข้อบังคับนั้นข้อบังคับนี้ได้นะครับ
อ๋อ
ก็
อืม
ครับ
อยู่ที่ที่ประชุมเหมือนกันเพราะว่าข้อบังคับการประชุมของสภาผู้แทนราษฎรนั้นเนี่ยมีลักษณะเป็นการยืดหยุ่นไม่ใช่ว่าล็อกตายตัว
อ๋อครับ
ครับ ก็สามารถที่จะ ขอเสนอเพื่อยกเว้นข้อบังคับเรื่องใดเรื่องหนึ่งได้นะครับ
ครับ ได้ครับอาจารย์
นะครับเพียงแต่ว่าข้อบังคับบางข้อท่านเองนะครับที่
อืม
อืม
มันไม่อาจจะยกเว้นได้นะครับแต่ลักษณะข้อบังคับอื่นๆที่มันไม่ใช่กระทบกับความสุขต่างก็สามารถที่จะยกเว้นได้
ครับ ครับ ทีนี้พอถ้า
ทีนี้ขั้นตอนของการลงคะแนนตรงนี้นะครับ
อาครับ
ขั้นตอนของการลงคะแนนเนี่ยนะเนื่องจากว่า กฎหมายรัฐธรรมนูญเนี่ยกำหนดว่าต้องกระทำโดยการลงคะแนนโดยเปิดเผย
ครับ
อืม
นะฮะโดยเปิดเผยในที่นี้เนี่ยก็คือการขานชื่อ
อืม
นะฮะไม่ใช่ใช้บัตรลงคะแนนลับว่าเลือกใคร
ครับ
ค่ะ
เปิดเผยนั้นเนี่ยก็ต้องขานชื่อเป็นรายบุคคล ว่า จะ ยอมที่จะเสนอใครก็ต้องขานชื่อนะอย่าง ผมเป็นสสอยู่ในนั้นผมก็ต้องถามชื่อว่าผมสนับสนุนนะคนที่ถูกเสนอชื่อเข้ามาเนี่ย
ครับ ครับ
คนไหนนะท่านใดเป็นนายกนะครับ
ครับ ครับ
อืม
แล้วก็จะต้องได้เสียงมากกว่ากึ่งหนึ่งของจำนวนสมาชิกสภาผู้แทน นะครับก็อย่างที่บอกแล้วนะครับว่าการขานชื่อนั้นเนี่ยนะครับก็ต้องขานชื่อตามลำดับตัวอักษร
ครับ
นะครับแล้วก็ออกเสียงเป็นรายบุคคล
ครับ
นะครับแล้วก็จะเห็นชอบกับใครไม่เห็นชอบกับใครหรือว่างดออกเสียง
ครับ
ครับทีนี้ในกรณีนี้ถ้าเข้าสู่กระบวนการแล้ว ไม่สามารถ ทำได้มาในวันที่ห้า
ครับ
อืม
ก็ก็ต้องเลื่อนไปในสัปดาห์หน้าซึ่งผมคิดว่าการเลื่อนไปเหมือนกับเช่นกรณีที่เสนอครั้งแรกเลยตอนที่มีการเลือกตั้งเข้ามานะครับตอนนั้นจำได้นะครับว่าพรรค ประชาชนเนี่ยตอนนั้นเนี่ยนะครับ
พรรคก้าวไกลครับ
พรรคก้าวไกลนะครับก่อนจะเป็นพรรคประชาชนพรรคก้าวไกลเนี่ยนะฮะซึ่งตามบทเฉพาะกาลเนี่ยมีสวเข้ามามีส่วนร่วมด้วย
ครับ
นะครับแล้วมีการเสนอชื่อนะในรอบแรกปรากฏว่าไม่ได้รับเสียงสนับสนุนเกินกึ่งหนึ่งนะครับ
คุณพิธาครับ ครับ
ที่มีสวเข้ามาร่วมด้วยเนี่ยก็ต้องเลื่อนไปนะครับ
ครับ อืม
ทีนี้ปัญหาว่าเลื่อนไปแล้วเนี่ยจะต้องเลื่อนไปนานแค่ไหนก็เป็นที่กระบวนการนะครับ
อืม
ครับ
อันนี้เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคาดว่าเที่ยวนี้ในวันศุกร์ที่ห้าเนี่ยคงได้ชื่อแน่นอน
ครับ อื
อืม
ทีนี้
ม
ค่ะ
ถามว่าเมื่อได้บุคคลที่ได้รับคะแนนเสียง ตามรัฐธรรมนูญแล้วนั้นเนี่ยครับ ท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยก็จะต้องเป็นผู้นำรายชื่อบุคคลดังกล่าวนั้นเนี่ยขึ้นทูลเกล้า
ครับ
เพื่อมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีอย่างเป็นทางการเป็นคนที่สามสิบสอง
ครับ
อืม
ครับ
แล้วกระบวนการในการจัดตั้งรัฐบาล
อืม
จัดตั้งรัฐบาลนั้นเนี่ยก็จะ เป็นเรื่องของนายกรัฐมนตรีนะครับที่จะต้องไปวอร์ม
ครับ
ในการจัดตั้งเสร็จแล้วเนี่ยถามว่าเมื่อเสนอชื่อ คณะรัฐมนตรีเพื่อทรงโปรดเกล้าแต่งตั้งเป็นคณะ
ครับ
รัฐมนตรีแล้วนะครับถามว่าคณะรัฐมนตรีทั้งคณะจะสามารถปฏิบัติหน้าที่ได้ทันทีเลยหรือไม่
ครับ
อย่าง
อืม
อืม
จนกว่าจะได้มีการเข้าเฝ้าเพื่อถวายสัตย์
ครับ
อืม
ต่อองค์พระประมุขของประเทศเสียก่อน
ครับ
ค่ะ
ถึงจะสามารถปฏิบัติหน้าที่ได้จะสังเกตได้ว่าเมื่อมีพระบรมราชโปรดเกล้าแต่งตั้งคณะรัฐมนตรีแล้ว
ครับ
แต่สังเกตได้ว่านักข่าวก็พยายามที่จะสัมภาษณ์ท่านรัฐมนตรีในแต่ละกระทรวงนั้นว่า
ครับ
ท่านมีนโยบายในการบริหารต่างๆยังไง
ครับ
นะครับซึ่งรัฐมนตรีที่ได้รับโปรดเกล้าก็จะรู้ว่าโดยกติกามารยาทก็ดีโดยข้อกฎหมายก็ดีตนเองนั้นเนี่ยยังไม่ได้เข้าถวายสัตย์เนี่ยยังไม่สามารถพูดถึงนโยบายได้
ครับ ครับ ครับ
อืม
อืม
ต้องเข้าถวายสัตย์ซะก่อนนะครับ
ครับ
ถึงจะเรื่องเกี่ยวกับการพูดคุยภาระหน้าที่ของภารกิจในแต่ละกระทรวงที่ตัวเองรับผิดชอบอยู่ได้
อืม ครับ
อืม
อาจารย์ครับ
อันนี้เป็นกระบวนการ
ครับ ในแง่ข้อข้อกฎหมายครับอาจารย์สมสมมุติว่าพรุ่งพรุ่งนี้สมมุติว่าโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีเรียบร้อย
ครับ
สมมุติว่าในนายเอได้รับเลือกประธานสภาทูลเกล้าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ครับ
แล้วถ้าหากว่าท่านทรงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมลงมานายเอได้เป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยตอนนี้เอเป็นนายกรัฐมนตรีละแต่ยังไม่มีรัฐมนตรีที่นายเอเป็นคนแต่งตั้ง
ครับ ครับ
ระหว่างนั้นรัฐมนตรีของรัฐบาลชุดปัจจุบันก็จะยังอยู่ในสถานะรักษาการรัฐมนตรีกระทรวงต่างๆ
ครับ
แต่ว่าไม่ได้ขึ้นกับนายกก็คือนายเอถูกไหมฮะ
ใช่ครับคือโดยหลักแล้วเนี่ยในเรื่องของการเข้าดำรงตำแหน่งนั้นเนี่ยครับเนื่องจากว่ามีนายกแล้วใช่ไหมฮะ
ครับ
เนื่องจากว่ามีนายนายกแล้วเนี่ยโดยปกติแล้วเนี่ยในเรื่องของการทำงานในต่างๆนั้นเนี่ย
ครับ ครับ
เราก็จะมีข้าราชการประจำคือปลัดกระทรวงเนี่ยนะครับ
อืม
อื
เป็นผู้ดูแลแล้วก็กฎหมายเนี่ยก็ให้เป็นผู้รักษาการ
ม ครับ
ในนามของรัฐมนตรีแต่ส่วนใหญ่เนี่ยการดำเนินงานต่างๆนั้นเนี่ยนะครับต้องเข้าใจนะครับมันเป็นหลักทั่วไปอยู่แล้วนะครับ
อ๋อ ครับ ครับ อืม
ในเรื่องของการทำงานถ้าเป็นเรื่องของการทำงานปกตินะครับ
ครับ
อืม
ปลัดกระทรวงเนี่ยก็รักษาการตัวรัฐมนตรีได้อยู่นะครับ
ครับ
ค่ะ
แต่ถ้าเป็นเรื่องนโยบายสำคัญสำคัญเนี่ยเขาก็จะไม่ทำนะครับ
ครับ อืม
อืม
จนกว่าจะมีคณะรัฐมนตรีชุดใหม่เข้าไป
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้น
อืม
นั่นหมายความว่า
แล้วเนี่ย
ครับ รัฐมนตรีจากพรรคเพื่อไทยตอนนี้ ถ้าหากว่าถึงตอนนั้นมีมีการโปรดเกล้า สมมุติว่าโปรดเกล้านายเอขึ้นมาเป็นเป็นนายกเนี่ย รัฐรัฐมนตรีจากพรรคเพื่อไทยณตอนนี้จะยังเป็นรักษาการไปเรื่อยๆ จนกว่าจะมีการ
ไม่ครับ
จะมีการถวายสัตย์คณะรัฐมนตรีชุดใหม่ รัฐมนตรีจากพรรคเพื่อไทยตอนนี้ถึงจะพ้นไปถูกไหมครับอาจารย์
คือโดยหลักแล้วเนี่ยนะครับโดยหลักแล้วเนี่ยเมื่อได้รัฐมนตรีใหม่แล้วนั้นเนี่ยครับเมื่อได้รัฐมนตรีใหม่ใหม่แล้วนั้นเนี่ยตัวรักษาการรัฐมนตรีหรือรักษาการนายกรัฐมนตรี
ครับ ครับ
คนปัจจุบันนี้นะครับ
ชุดเดิมครับ
ก็ต้องหยุดการปฏิบัติหน้าที่
อืมครับ
ก็ต้องหยุดการปฏิบัติหน้าที่นะครับ
ครับ
เพราะว่าในเรื่องเหล่านี้นะครับมันก็มีบัญญัติอยู่ในรัฐธรรมนูญอยู่แล้ว
อืม
อืมครับแต่ว่าในในชื่อในทางกฎหมายยังยังไม่ได้พ้นจนกว่าจะมีการโปรดเกล้าชื่อรัฐมนตรีชุดใหม่ขึ้นมาใช่ไหมครับอาจารย์ อ๋อโอเคครับ
อืมเพราะฉะนั้นนโยบายต่างๆก็คือต้องรอเอ่อในการที่จะทูลเกล้า
ครับถวายสัตย์อืม
คณะรัฐมนตรีใหม่ถึงจะได้มีการพูดคุยทีนี้ก็มีในเรื่องของถ้าสมมตินะคะอาจารย์ในฝ่ายที่ต้องบอกว่าตอนนี้เราก็ได้ยินว่าเป็นในส่วนถ้าได้จริงๆก็คือเป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อยในการที่จะดำเนินการตามกฎหมายต่างๆอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์ที่จะต้องมีการเสนอเรื่องต่างๆมันจะสามารถดำเนินการได้ภายในสี่เดือนไหมคะอาจารย์
อืม ครับ
คือต้องเรียนอย่างนี้ก่อนครับว่าการได้มาซึ่งนายกรัฐมนตรีนะครับ
ครับ
อันนี้นะครับกับการบริหารงานเมื่อเป็นรัฐมนตรีเมื่อเป็นรัฐบาลแล้วนะครับ
ครับ
ในกระบวนการ ของการสรรหานายกรัฐมนตรีนั้นเนี่ยครับ เป็นเรื่องของภารกิจฝ่ายนิติบัญญัตินะครับเพราะงั้น
ครับ
เมื่อคุณรวบรวมคะแนนได้ เกินกึ่งหนึ่งนะครับ
ครับ
คุณก็ได้รับเสียงสนับสนุนให้เป็นนายกรัฐมนตรี
ครับ
อืม
นะฮะส่วนการบริหารงานต่อไปนะครับการบริหารงานต่อไปนั้นเนี่ยนะฮะ
ครับ
คุณจะเป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อยเสียงข้างมาก อันเนี้ยก็จะเป็นอีกขั้นตอนหนึ่งนะครับ
อืม
เพราะงั้นแล้วเนี่ยเมื่อ ฝ่ายภูมิใจไทยเนี่ยนะได้เป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลโดยฝ่ายพรรคประชาชนเนี่ย
ครับ
ยืนยันมาโดยตลอดนะครับว่าจะไม่เข้าร่วม เป็นรัฐบาลด้วยแล้วก็จะทำหน้าที่เป็นฝ่ายค้านคอยตรวจสอบ
ครับ อืม ครับ
ครับก็จะทำให้รัฐบาลเนี่ยถือได้ว่าเป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อย
ครับ
กับมันต่างกันกับสมัยของหม่อม หม่อมคึกฤทธิ์นะครับเป็นนายก
ครับ ครับ
หม่อมคึกฤทธิ์เป็นนายกนั้นเนี่ยถามว่า พรรคของหม่อมคึกฤทธิ์นั้นเนี่ยมันมีเสียงสสเพียงสิบแปดเสียง
ครับ
ซึ่งเป็นพรรคเล็กนะครับแต่พรรคใหญ่เนี่ยไม่สามารถที่จะ
อืม
เป็นรัฐบาลสมบูรณ์ตามรัฐธรรมนูญได้เพราะแถลงนโยบายแล้วเนี่ยไม่ผ่าน
ครับ
นะเมื่อไม่ผ่านเนี่ยก็เลยเปิดโอกาสให้พรรคเล็กของหม่อมคึกฤทธิ์ซึ่งมีสิบแปดเสียงเนี่ยเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาล
ครับ
อืม
นะครับแต่เมื่อเป็นรัฐบาลแล้วนั้นน่ะหม่อมคึกฤทธิ์เนี่ยเป็นรัฐบาลเสียงข้างมากในสภา
ครับ
นะเพราะรวบรวมพรรคเล็กพรรคน้อยได้ทีนี้กรณีของครั้งนี้นะครับครั้งนี้ถือว่าเป็น
ครับ ครับ
รัฐบาลเสียงข้างน้อยสมบูรณ์แบบเพราะ
อืม
พรรคประชาชนยืนยันแล้วว่าไม่เข้าร่วมแล้วก็จะทำหน้าที่เป็นฝ่ายค้าน
ครับ
ค่ะ
ครับ
ครับทีนี้การทำหน้าที่เป็นฝ่ายค้านนั้นถามว่ามันจะเป็นประเด็นในการบริหารประเทศหรือไม่อย่างไร
อืม
ครับผมคิดว่าในเรื่องนี้ ถ้า ทุกอย่างเป็นไปตามเงื่อนไขที่มีการทำข้อตกลงกันไว้
ครับ
ครับ การบริหารประเทศมันก็เดินหน้าได้เพราะกฎหมายสำคัญสำคัญนะครับที่จะนำเสนอนั้นเนี่ย ผมเข้าใจว่าในเรื่องของกระบวนการฝ่ายนิติบัญญัตินั้นเนี่ยครับ
ครับ
เขาก็จะมีวิปฝ่ายรัฐบาลวิปฝ่ายค้านนะครับในการที่จะประชุมหารือกันในการเสนอกฎหมายสำคัญในการที่จะโหวตเพราะฉะนั้นตรงจุดนี้นะครับผมคิดว่าไม่น่ามีปัญหาในการบริหารประเทศเพราะ
ครับ อืม อื ม
มันเป็นเรื่องของ การจัดตั้งรัฐบาลในลักษณะกึ่งเฉพาะกิจทุกคนปฏิเสธไม่ได้
ครับ
อืม
อืม
ว่าการเข้ามาเป็นรัฐบาลครั้งนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องของการแก้ไขวิกฤตปัญหาเฉพาะหน้าของประเทศไทย
ครับ
อา
อืม
ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเวลาจะเสนอ ในเรื่องของนโยบาย
ครับ
นะเพื่อขอความเห็นชอบจากสภาผู้แทนนะครับซึ่งปัจจุบันนี้รัฐธรรมนูญเนี่ยไม่ได้เขียนเหมือนเมื่อก่อนนะครับ
ครับ
อืม
ว่าถ้าไม่รับนโยบายเนี่ยรัฐบาลต้องออกนะครับเพียงแต่แถลงให้สภาทราบเท่านั้นเองนะครับเรื่องนโยบายนะครับ
อืม ครับ อื
ทีนี้เมื่อเข้าไปทำงานแล้วเนี่ยครับในเรื่องของการเสนอกฎหมายใดกฎหมายหนึ่งนั้นเนี่ยนะครับ
ม ครับ
ผมคิดว่าวิปก็ต้องหารือกัน
ครับ
นะครับคิดว่าต้องหารือกันซึ่งแน่นอนพรรคเพื่อไทยอาจจะปฏิเสธในการสนับสนุนแต่พรรคประชาชนนั้นเนี่ยผมคิดว่าในเมื่อพรรคประชาชนมีส่วนร่วมในการให้เกิดกำเนิดคณะรัฐบาลชุดนี้
อืม ครับ ครับ
พรรคประชาชนก็จะต้องดูว่ากฎหมายใดที่รัฐบาลเสนอถ้าเป็นประโยชน์ที่พอจะรับได้
ครับ ครับ
ก็ต้องสนับสนุน
อืม
นะครับ
อืมครับเพราะ
ก็ต้องสนับสนุนแต่ถ้าสมมุติว่า
ครับ
แต่ถ้าสมมุติว่า พรรคประชาชนไม่สนับสนุน
ครับ
อำนาจเต็มของรัฐบาล
ครับ
แต่ถ้าอำนาจเต็มของรัฐบาลก็มีอำนาจในการยุบสภา
อืม ถึงตอนนั้นก็จะยุบสภาได้
เพียงแต่ว่า
ครับ
ถ้าจะยุบสภา ในครั้งนี้จะต้องดำเนินการก่อนที่ฝ่ายค้าน
ครับ อืม
จะเสนอ ญัตติอภิปรายไม่ไว้วางใจ
อภิปราย ครับ
เพราะถ้ามีการเสนออภิปรายไม่ไว้วางใจ อันนี้ รัฐธรรมนูญปัจจุบันห้ามฝ่ายบริหาร
ครับ
ยุบสภา นะครับ
อืมครับ
เพราะงั้นผมคิดว่า ไม่ว่าจะเป็นสี่เดือนห้าเดือนหรือหกเดือนอันนี้ผมคิดว่าในเบื้องต้นเนี่ยกติกาอาจจะตกลงกันไว้สี่เดือนแต่เมื่อเข้าไปบริหารประเทศแล้วแล้วมันมีความจำเป็น
ครับ ครับ ครับ
นะครับในบางสิ่งบางอย่างผมคิดว่าพรรคประชาชนถ้าฟังเหตุผลแล้ว
อืม
ผมคิดว่าการเข้ามาเป็นผู้แทน
ครับ
ของปวงชนชาวไทยนั้นเนี่ย
ครับ
นโยบายของพรรคก็ส่วนหนึ่งแต่ผลประโยชน์ของประเทศชาติผมคิดว่าทุกคนเนี่ยคำนึงนะครับ
ครับ
นะครับผมให้เครดิต
ก็ต้องมาก่อนครับ
ของสสทุกท่านทุกพรรคนะครับว่า
ครับ
ยึดอยู่ในผลประโยชน์ของประชาชนเพราะงั้นแล้วเนี่ยถ้ามันจำเป็นต้องขยายออกไปอีกสักสี่เดือนเป็นแปดเดือนอันนั้นเนี่ยเหตุการณ์ข้างหน้าเนี่ยผมคิดว่า
ครับ ครับนิดหน่อย อืม ครับ
เขายอมรับกันได้นะครับ
ได้ครับอาจารย์ก็พอจะเห็นภาพในช่วงสั้นๆข้างหน้าว่ามันน่าจะเกิดอะไรขึ้นให้ให้พี่น้องประชาชนได้ได้พอเห็นภาพได้เกิดความสบายใจขึ้นนะครับขอบพระคุณอาจารย์มาก
อืม
ครับ
นะครับ
ทีนี้ก่อนที่จะจบนะครับ
ครับ
ค่ะ
ผมขอฝากไว้
อาจารย์
อีกประเด็นหนึ่งนะครับ
ครับขอสั้นๆนะครับอาจารย์เวลาจำกัดครับ
ก็คือ ให้ฟังวันที่สิบเดือนนี้นะครับศาลรัฐธรรมนูญจะวินิจฉัยเรื่องของการทำประชามติ
ครับ ครับ
อืม
อันนี้ต้องคอยติดตามนะครับว่าวันที่สิบเนี่ยเพราะมันจะทำให้ข้อตกลงสี่ข้อห้าข้อของพรรคภูมิใจไทยกับพรรคประชาชนเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
จะบรรลุได้แค่ไหนต้องรอฟังครับวันที่สิบกันยาครับ
ครับ ใช่ครับผมขอบพระคุณครับอาจารย์ครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ขอบพระคุณมากครับ